สวัสดีค่ะทักทายทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแอนนะคะ กับช่อง Horn Jo Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนอยู่จังหวัดกระบี่นะคะ วันที่2แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้แอนอยู่ที่เกาะห้องนะคะ จะบอกว่าที่นี่นะคะ หาดทรายขาวมากๆ น้ำทะเลนี่แบบคือแบบว่าใสอะใสกิ๊กใสมองเห็นปลาข้างล่างเลยนะคะ มาเที่ยวทะเลทั้งทีนะคะ ทุกคนเราต้องใส่ชุดบีกินี่ใช่ไหมถ่ายรูปแบบอวดผิวอวดโชว์หุ่นให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ แล้วทีนี้คือแบบว่าบอสเขาไม่ชอบให้แอนแต่งชุดโป๊นะคะ วันนี้แอนก็เลยจะมาทำคลิปแกล้งบอสเลยนะคะ แอนจะแกล้งโดยที่แอนจะใส่ชุดบิกินี่นะคะ ลงไปเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะบอสไปกินกาแฟอยู่ที่ศูนย์อาหารนะคะ และอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าที่นี่เขาก็มีศูนย์อาหารรับรองนะคะ คือเอาไว้รับรองนักท่องเที่ยวนะคะ มีครบวงจรเลยนะคะอ่ะเข้าเรื่องกันต่อเลย เดี๋ยวแอนนะคะ จะใส่ชุดบิกินี่ไปเล่นน้ำนะคะ แต่ถ้าบอสมาเห็นแอนใส่ชุดบิกินี่ลงเล่นน้ำนะคะ บอสจะต้องหัวร้อนแน่ๆ ใครที่อยากเห็นบอสหัวร้อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแอนขอตัวรีบไปเล่นน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าบอสนะคะ ไปซื้อกาแฟ เดี๋ยวถ้าบอสมาเห็นแอนนะบอสจะต้องหัวร้อนแน่ๆเลยนะคะ รอชมคลิปค่ะ เราต้องรีบเล่นเดี๋ยวบอสมาเห็น
อืม
ลงไม่อีกเออละเล่นเล่นอีกป่ะ
เล่นอีกพี่เล่นได้ตลอดครับ สวยมากพี่
สวยป่ะ
สวย
เออ
อือหือ
วิวแม่งโคตรได้อ่ะ
อืม
เป็นไงแอดตะกิด
ชุดพี่ก็โคตรได้อะ
นานๆจะได้ใส่เว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวบอสมาดูที่หลังนะ ไม่กลัวเหรอ
จะ กลัวรีบเล่นรีบเลิก มาทะเลมันต้องใส่ชุดบิกินี่ใช่ไหม
ครับ
เออแพลวยังใส่
อืม
ใครก็ใส่ ใครเขาก็ใส่แนนก็ใส่
ครับ
แล้วทำไมแอนจะไม่ใส่ไม่ได้ อุ้ยอะไรวะ ออมใบไม้ น้ำใสมากดูสิ ดำน้ำมายังเมื่อกี้เนี้ย
ดำอะไรเลยผมเปียกหมดเลย
อยากดำมั่งอ่ะ แต่ดำไม่เป็นอ่ะ ชอบว่ะ บรรยากาศดีมาก
พี่บอสมาพี่
ฮะ
บอสมา ตัวใครตัวมันด้วยบอสมานู่นน่ะ
Game over.
ทำไม
มดมาพี่ขึ้นเลยมดมาพี่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นขึ้นไปกูก็โดนนะดิ ทำไม อยู่ในน้ำใครเขาจะเห็น ไม่มีใครเขาเห็นหรอกเขาก็ใส่กันทั้งนั้นน่ะแนนก็ใส่เฮียก็ใส่ทุกคนใส่หมดแล้วทำไมแอนใส่ไม่ได้ ฮะ ก็ถ่ายเก็บไว้ไงเล่นน้ำ ใครดูอ่ะ
ขึ้นเลย
ขึ้นอะไร เราเพิ่งจะเล่นเองเธอ ทำไม แม่ อย่ามาคว้างอย่างนี้นะ จะคว้างทำไม ถ้าโดนหัวเรานะเธอนะแน่นะ ทำไมเธอทำไมเธอจะทำไมเราจะเล่น เราจะเล่น ไม่ น่ะเธอเปียกแล้วน่ะ เฮ้ย ทำไม ใครเขาจะเห็นเราก็อยู่ในน้ำเนี่ย
ขึ้นเลยพอแล้ว
อย่า
กลับบ้าน
กลับบ้านอะไร กลับ
โรงแรมนู่น
อ๋อเขายังไม่กลับกันเลย โอ้ย เราหรือว่ะเราหรือว่ะ เราหรือ อุ้ย โอ๊ย
น้ำมาเลย
แม่ ว่ายน้ำไม่เป็น ว่ายน้ำไม่เป็นอุ้ยดูดิผมเปียกหมด
ก็เปียกเลยเนี่ยเปียกให้หมด
โอ้ยอะไรวะ อุ้ยแว่นหล่นหาแว่นให้เราเลยนะนั่นนั่นนั่น อุ้ยดู แว่นเราหล่นนะหามาเลย
ขึ้นเลยงั้นอ่ะ
โอ้ย
นะ
มันแพงนะ
การขึ้นเขาจะกลับกันแล้ว
ขึ้นก็ขึ้นนี่ขึ้นไปก่อนเลย
มีการถ่ายจ้ะ
แม่ ไป
แหมก็ถ่ายไปนะโอ้เนี่ยถ่ายให้ใครดู เล่นน้ำก็พออะไรงั้นต้องมาถ่ายคลิปอีก
ให้ก็ปิดดิปิดเลยปิดเลยปิด
ไม่ต้องลงนะคลิปนี้ห้ามลง
เอาปิดเลยปิดเลยใครตัดใครตัดใครตัดเดี๋ยว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นสักที
โอ้ยพอ
ไปพอแล้ว
เล่นอีกหน่อยนึง
กลับบ้าน
กลับบ้านอะไร
กลับโรงแรม
เขาจะไม่กลับกัน
ไปเลยไปเลยไปไปกลับ แล้ว
กลับทำไม
มันโป๊เนี่ย
มันโป๊อะไรไหนล่ะปะโถ
เอาเสื้อคลุมไปเลย ไป แล้วชุดตัวมึงก็ท่าแม่มา
อืม
เอา
ทำไมแล้วจะถอดเสื้อทำไม
ชุดเราไง คุณให้นี่ไง
นี่
คุณกูออกแล้วเนี่ย สงสารคุณมึงเอา
จะต้องคุม
อายขึ้นเลย
จะต้องคุมนะ
นี่ก็ถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
จะบอกให้ผมถ่ายยาวๆเลยครับ
แม่
กลับบ้าน
กลับบ้านไหนอะใครเขากลับมา
ขึ้นให้ เรื่องมา
แว่นไปไหน
แว่นหายเยอะ
แว่นไปไหนอะ
หายทั้งวันอ่ะแว่นอ่ะ หายเรื่องเนี่ย
โอ้ยหามา
เอา
กลับแล้ว โอ้
กลับ ปิด กลับแล้ว
ปิดคลิปด้วย
ไม่ปิดเก็บ ปิดคนเดียว
ไปปิด
กลับแล้ว
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ